ต้น
ไปถึงไปแล้วครับคุณแม่
มันคืออะไรลูก
ต้นถั่วเขียว
ไหนแล้วอลันจะมาทำอะไรต่อ
งั้น งั้นผมจะมาผัด งั้นแล้วผมผมผมเอารากมันทีผมเอารากมันทิ้ง
ครับ
แล้วก็ ต้นมันแล้วก็ลำต้นมันทิ้งแล้วก็ไปผัดส่วนที่เหลือนะครับ
แล้ว ได้ครับ น่ากินมากเลยลูก
และมันก็เรามาไปใส่จานนะครับ
ว้าว
จานจะไปแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญจะไปไหนอะคะ
ไปซื้อสมุนไพรอีกไหมคะพวกเล่นๆดิพี่ฮ่า
นั่นม้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้ขอบคุณมากค่ะน่ากินจัง
นี่ นี่ช้อน
ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากนะครับ
สามแบบ
One, two, three. One, two, one, two, three. One, two, three. ครั้งเดียวพอนะ One, two.